เจริญสุขสวัสดี สาธุชนคนดีทั้งหลาย การเดินจาริก วันนี้ก็ขึ้นภูเขา2 วันแล้วครับ เมื่อวานก็ไม่ได้อาบน้ำครับ วันนี้น่าจะเป็นวันที่2ครับ ดูจาก สถานการณ์ ขึ้นภูเขา เดินอยู่ทั้งวันครับ ได้12 กิโลครับประมาณนี้ครับ2 วันนะครับ ขึ้นเขาอย่างเดียวครับ โอ้ผู้ได้บ่มาคิดถึงแล้วว่าสัน <laughs> หมดคิดผิด ใครไม่มาคิดถึงแล้วนะครับ ถือว่าเดินแบบคฤโหด มากับอาจารย์พงศักดิ์นี่โหดมากเลยครับ ไม่ออกไม่ได้อาบน้ำอยู่มา2 วันครับเมื่อคืนก็ไม่ได้อาบครับ วันนี้ก็น่าจะเป็นวันที่2นี่ โหดมากนะครับมากับครูบาอาจารย์ โหดบ่โหดกับเบิ้งเอาโลดครับเหงื่อครับ โอ้ย โอ้ยพญาเป็นไงครับ โหดไหมครับพญาโตด
ลมบอกหูแล้วครับ
โอ้เปียกเบิดครับนี่ครับโอ้ย น้ำก็ไม่มีจะฉันนะครับไม่มีจะกินแล้ว หมดครับต้องไปเอาน้ำครับ พรุ่งนี้โหดกว่านี้อีกครับ พรุ่งนี้มีโหดกว่านี้อีกนะครับ วันนี้ก็เบาๆครับ วันนี้เบาๆนะครับ วันนี้เบาๆ พรุ่งนี้มีอีกโหดกว่านี้นะครับพระอาจารย์ใหญ่กำลังเดินเข้ามาครับ นู่นครับ โอ้ไม่ลมครับโอ้ไม่ลมปลอดภัยนะครับ ลูกไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ คุณแม่ปลอดภัย โอ้โห โหดครับโหดครับวันนี้ก็ไม่ต้องรีบก็ได้ครับเพราะว่าไม่ได้อาบน้ำอยู่แล้ว <laughs> มันไม่มีอะไรที่จะได้อาบแล้วครับ รถกดมานะครับ ใกล้จะถึงจุดหมายแล้วครับ เดินนะครับว่าอาจารย์ เดินจาริก เดินจาริกแบบโหดๆโอ้ ผู้ใดบ่มายางน้ำนี่สุดยอดแล้วครับถูกต้องแล้วคิดถึงไร โอ้ พรุ่งนี้ก็ลุ้นอยู่ครับถ้าบิดจากภูเขาอีกลูกหนึ่งก็ถึงจะได้อาบน้ำครับถ้าไม่บิดภูเขาก็แล้วไปครับ นอนเหมือนเดิมครับ ทางจาก จังหวัด เชียงราย มุ่งหน้าจะเข้าสู่ จากพระธาตุผาเงา จะมาหาพระธาตุแช่แห้ง น่าน โน่นครับ ถือว่าการเดินทางแบบคฤโหดครับ ห่วย มันคือโน่นอีกบเดียวนี่ บ่นะ เบิร์ดโน่นนี่ก็ฮอดแล้วครับโมกบ่ไกลครับ อดเอาครับ โอ้โหไม่ออกเดินสวยมากเลยครับครูบาอาจารย์โอ้โหเป็นหมู่คณะดีครับ ช้าก็เดินสวยครับ โอ้โห ใกล้จะถึงแล้วครับครูบาอาจารย์ อดเอาครับ ถึงที่พักเราก็ไม่ต้องรีบครับเพราะไม่ได้อาบน้ำ <laughs> น้ำไม่มี โอ้ย โหด พรุ่งนี้ก็ไม่มีน้ำอาบนะครับจะบอกไว้ก่อน ผมไปสำรวจมาแล้ว ไม่ต้องห่วงครับพรุ่งนี้ก็ไม่มีครับ โอ้การเดินทาง สุดยอดจริงๆ โอ้ย เฮ้ย ครับผม ถึงที่พักแล้ว ถึงที่พักแล้วนะครับ อาจารย์ บิดโค้งนี้ เดี๋ยวไปดูที่พักไปก่อน ห่างเอารถครับ ห่าง ถือว่าแบบโหด ที่สุด เท่าที่ผมเดินมาแล้ว รอบนี้ ทางยางก็จริงอยู่นะครับ พาไปดู สถานที่พัก อุ้ย โอ้ รถก็มาครับ เดินจาริก เวลาก็ ตกเข้าไปวันเวลา 18:32 น. 13 มีนาคมถึงวันอาทิตย์นะครับวันนี้ ผมคิดดูแล้ว ไม่น่าจะได้อาบน้ำแน่นอนครับ ไม่ออกไม่ต้องเป็นห่วงครับทำบัตรก็ห่างกันนะครับการโควิดด้วยครับการ ไม่ได้อาบน้ำด้วย การเดินทาง โอ้ ใครไม่มาก็ถูกต้องแล้วครับไม่ต้องไปคิดมาก ใกล้จะถึงหน้าแล้วครับเดี๋ยวอีก39 กิโลครับ ถึงจังหวัด วัดแช่แห้ง หลังจากวัดแช่แห้งก็จะขึ้นไปอีกครับ ถนนลอยฟ้า ใครจะมาลัดก็มาลัดนะครับ แต่ช่วงนี้อย่าเพิ่งมา3 วันข้างหน้าอย่าเพิ่ง มันโหดเกิน โอ้ อาจารย์นะครับ อดเอาอีกนิดนึงครับ ใกล้จะถึงแล้ว เดินก็ไม่ได้ไกลนะครับวันละ10 กว่ากิโล วันนี้ดูจากในเรดาร์แล้วก็อยู่ประมาณ12 กิโลหน่อยๆครับ เพราะว่ามันแค่ไปนั้นก็20 กิโลเดี๋ยวเราไปไม่ได้ครับ25 กิโล ขึ้นภูเขาอย่างโหด ฮะ ลงควายนี่ก็ถึงแล้วครับอาจารย์ โอ้ยอแต่อาจารย์มาถึงแล้วถึงแล้วเว้ย ผมหอดจักเถื่อ โอ้ โห ครับ การเดินทาง น้ำก็ต้องไปซื้อ ทุกอย่างครับแถวนี้ โอ้ ถ้าเดินสัก2 เดือนนี่อาจารย์น่าจะได้จำวัดโบสถ์แน่นอน <laughs> ซื้อทุกอย่าง เทวดาก็ไม่ค่อยมาใส่บาตรครับช่วงนี้ เทวดาอืดๆหน่อย สุดยอดครับสุดยอด แต่มากับศิวลีครับ ศิวลี ไม่ค่อยอึดไม่ค่อยอยากครับ น้ำแข็งอยู่บนภูเขาก็มีครับ สุดยอดครับ ใครอยากมาเดินนะครับ มาเดินลัดได้นะครับเจอกันอยู่นู่นครับพระธาตุแช่แห้งนู่นครับ3 วันข้างหน้าก็น่าจะถึงแล้ว ถ้าเดินเร็ว <laughs> โอ้ ใกล้จะถึงแล้วครับ นิดเดียว ถึงที่พักแล้วครับ การเดินทางแสนยาวไกล โอ้ขึ้น สวรรค์แบบถลอกปอกเปิก นะครับ มันก็ถลอกปอกเปิกจริงๆครับ ก็ยังดีกว่าตกนรกแบบยิ้มแป้นนะครับ การเดินทาง สุดยอดนะครับ ใครยังมาทางนี้ก็ พิจารณาดูนะครับ ถึงแล้วครับถึงแล้ว มาเลยครับมาเลย ถึงเส้นไซแล้ว เส้นไซที่พักนะครับไม่ใช่เส้นไซ ไม่ต้องห่วงครับศาลาก็มีครับห้องน้ำก็มีแต่เข้าไม่ได้ครับ เขาไปวางระเบิดไว้เรียบร้อย นี่นะครับเราจะอยู่อย่างนี้ครับ น้ำก็ต้องเอารถไปลงไปบรรทุกเอา ไฟฟ้าไม่ต้องไปพูดถึงครับมีแต่เสาครับไม่มีไฟครับ โอ้โห อาสมของเรา นี่นะครับ ถึงที่พักแล้ว ครับผม ไม่ออกจะนอนอยู่ฝั่งข้างบนครับพระเราจะอยู่ข้างล่างครับ ผัดจากห้องน้ำครับครูบาอาจารย์โอ้โหอนุโมทนาบุญกับครูบาอาจารย์ครับ โอ้โหสุดยอดเลยครับ อาจารย์พงศักดิ์ หลวงพี่หนุ่มสกลครับเดินไปไหนหมาเห่าก็บอกว่ามาจากสกลครับปลอดภัยครับ <laughs> ไม่เสียง <laughs> โอ้โห มานะครับยอดครับ อายุมากกว่าเพื่อนครับนั้นขาวๆไม่ใช่อะไรนะครับเป็นผมนะครับนั่น แต่หน้าดำครับ ครับผมไม่ออกอยู่ฝั่งนู้นครับไม่ออกลงอะไรครับผม ไม่ออกครับผม อาจารย์โหยแม่ใหญ่อนุโมทนานะครับ คุณแม่ใหญ่อายุมากกว่าเพื่อนครับ70 กว่าปีครับ ครับโอ้คนอายุน้อยกว่าเพื่อนนี่ครับ ท่านก็ดำดีสีไม่โตครับมาตรฐานครับ
บ่ให้โยมขึ้นทางพุ่น
เดี๋ยวนะครับ